โอ้ทุ่งเหม็นเน่าไอ้จัด
โอ้โหเนิร์ดปะเนี่ย
ตายนะเนิร์ดอ่ะเด็
ล็อกเครื่อง
ตัวอะไรอะ
ดูให้ดูให้ ตัวตลกว่ะมาบ้านเล็กนะโตโตระวังข้างหน้า
อาจารย์เป็นสายบนนะ
เขาตามรอยผมวะ
เป็นบนก็ได้
ข้างล่างล็อกเครื่องหมดเลย
ผมเล่นให้แล้วกัน
อยู่กลางเลยอะ ผมปั่นอยู่ขวานะมันเกิดขวาบนพี่
กำลังวิ่งไปเอาไม้วัวเป็น
ไอตัวอยู่ไหนอะ
อยู่บนมั้ง
ขวาบน
น่าจะบนอ่ะ
มีรูไหมเขียว
ไม่มี
มี
เหมือนรูนจะเกิด
ปั่นไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมวิ่งหากล่องแล้ววิ่งหาให้
มันจะเกิดขวาบนนะรูนนะ
กล่องกลางทุ่งตรงเอ้ยอยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ขวากลาง
กล่องตรงเครื่องอะเอ้ยเจอรูแล้ว
What the fuck?
ผมเล่นม่อนฟ้านะ
เฮ้ยดูอยู่บ้านฟ้า
แย่แล้ว จบ
หายปะ
ไม่หายไม่หายไม่หาย
ไหนเครื่องนึงนะ
เก็บไปเลย เฮ้ยเอ้
เออ
เห็นโทเทมขาวตรงนี้ไอ้แหลก
ยกระตุกกระตุก
เฮ้ยทำไมมันดึงไอ้เหี้ยมันดึงโอ้โหมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
อะไรวะ เปิดแล้ว
เห็นไหมวะ เจอแล้วเจอรูแล้วเจอแล้วกำลังแกะกำลังแกะ
โทเทมขาวอันหนึ่งตรงที่เราปั่นกันเมื่อกี้
แกะล้อหมูอยู่อะเหมือนจะมาล้อหมูมั้ง มาปะวะ
ไป
มาไม่สุดหรอกมั้งผมว่า
พี่ลงเลยแล้วกัน
หายปะ
เอ้ยหายหายแล้ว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 
พี่ลงเลยนะมีบอลโล่ ไปโตขึ้นก่อน
กลับแหละกลับปะ
ไม่กลับไม่กลับ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับไล่เอา เล่นให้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 
เดี๋ยวออกมานี่
กูเจอกุญแจอีกแล้ว
เดี๋ยวกุญแจอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยโกงคลิปหายเปิร์ก
กูเจอแมปแดงด้วยโอ้โหมีโอ้โห add-on ดีด้วย
อุ้ยอุ้ย ไอ้นอนแดงปิดหน้าต่างไม่มีนะ
แดง
พี่เอก มาซ้ายบนดิ มาเก็บมีกล่องม่วงกับแมปแดง
เอาตัวปั่นไปก่อน แยกปั่นไปเลย
ลากไปขวานะไปเทพขวา
ตรงไหนตี
เนี่ยแมปแดงในกล่องแล้วก็มีกล่องหยิบกล่องหยิบกล่องม่วงมาปั่นก่อนดิ
โอ้โหโดนอีกเหรอวะไอ้สัตว์
โหดปะ
โอ้โหเหี้ย
อย่างโกงเลย
คือแม่งปลายังข้ามแมทเทพมาโดน
ต้องมาว่ะไอ้เหี้ยผมบอกเลยว่า
กูว่าต้องแบนเบอร์เงี้ยพี่เอกคุณพี่เอกส่ง
เนี้ยแข่งแม่งต้องมา เหี้ยโกงจัด
มันโกงเพราะไอ้เปิดซ้ำได้นี่แหละ
เดี๋ยวผมขอคุยกับทีมงานผมก่อนว่าจะแบนดีไหมในแข่ง
map แดง add-on ดีด้วยนะดูดิ
ตรงเนี้ย
add-on stamp อ่ะเพิ่มระยะการอ่านออร่า
โอ้โหล้มว่ะ
ไอโตในกล่องมีไฟฉายนะ
มันไอ้ฝั่ง
เห็นปะ
ได้นะ
ขวาแมส แมสตรงนั้นผมยังไม่ได้ใช้ไม้นะใช้ล้อหมูกับตรงนี้ไปสองแผ่น ว่าแล้วไม่ต้องดักไอ้ไม่น่าเลย
เอาเลยนะ
กล่องตรงไหนนะพี่เมย์
มาเลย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 
กล่องพี่เอกใช้ไปเยอะยังพี่เอกช่างมาเถอะมาปั่นเลยมาขวาล่าง
หมดแล้วหมดแล้วกล่องหมดแล้ว
มาขวาล่างเลยโต
ไม่ซ้ำผมนะไม่ซ้ำผมนะมันจะเอาพี่เอก
เฮ้ย
หาไม่เจอ เจอแล้วแหละ
เหมือนจะมา
รอบนี้
เจอแล้วแหละเจอกูอ่ะ
เจอปุ๊บ <laughs> ไม่เจอกู
อันนี้นิ้วแดงปะเนี่ย
นิ้วแดง
นิ้วแดง
ไล่โต
ใช่ผม
โตใช่เกิดโชคดี
ก็ตีไปก่อนเลยแล้วกัน
พี่เอกถือกล้องอะไรอ่ะ
ไม่ได้ถือกล่องถือแผนที่
ตอนไม้
<laughs> เครื่องขวาล่างจะเสร็จอ่ะ ทันเปล่าวะ
ไม่ทันก็ฉีกออกมาตีฉีกมามาอยู่อะ
มาป้ายโต
ไปอยู่แล้ว
ไม่ไปนะไม่ไป ชงนมอยู่อะ
นม
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ฝืนเลยละกัน
เปิดให้มาแล้ว
แคมป์กลับไปแคมป์ปะ
เออ โซนๆอยู่อะ ถ้าช่วยนี่คือเข้าแน่เว้ย
ประตูอยู่ไหน
บนบานหนึ่ง
สายกลางบัน เขาอยู่ไหนโต
กลางแมปเลย
อยู่กลางทุ่งเลย
แถวนั้นมีหลุมปะ
บล็อกกู บล็อกกู
นั้นมีหลุมปะ
บล็อกกู สวยหมดยัง
คิดอะไรขนาดนั้นไอ้สัตว์
สวย
เฮ้ยอะไรวะได้เหี้ย
บล็อกไว้ สวย
หมดแล้วปะ
สวยสวยอะไรวะ
ผมไปประตูบนนะ
หมดแล้วปะ
ไอ้ท่ออยู่ตรงที่ตัวโดนแขวน
เออกูมาแล้ว
เอามากูต้องเล่นไม้แผ่นนี้มายัง
เดี๋ยววะ
เดี๋ยวกูโดดไปโดดมาตรงแมท LT แมท LT ตรงที่ตัวโดนแขวนเลย
ฝั่งนู้นเหรอฝั่งนี้เหรอ
นี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้ตรงซ้ายล่าง
อ้าวไอ้เหี้ยกูเดินเลยกูขอโทษ
What the fuck?
ไหนวะ
ไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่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 
เอก
นี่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 ข้างล่างนี่
ไหนวะ อ๋อไอ้เหี้ยเอ้า
เปิด
ไอ้สัสกูว่าเดินไปตรง LT กูว่าถามไหนวะ
<laughs> มันมี2 LT ไง
แล้วเมื่อกี้คิดที่อะไรกันนะคิดสองคนพร้อมกัน
ไอตัวบล็อกกู
<laughs> มันจะปาแต่พี่เอกไงแต่มันโดนผมรัวๆเลย
เดี๋ยวขอคิดกฎไล่คิดกฎใหม่ๆแป๊บ เดี๋ยวจะวูดว่ะ หายใจดังจังวะ
ตัวตลกอยู่แล้ว
ล็อกเครื่อง
มานะมานะบ้านเล็กล่างใช่ปะ มาขวาล่างมาขวาล่างเอ้ยมาขวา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 
ไอ้เหี้ยเห็นเหรอ
เออเห็น
เห็นกูนี่จบเลยนะ
เจอใครไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ วับเลยแล้วกัน โอ้โหหนืดจัด
มีรูนปะ
ผมมาไปกับพี่เคียว
มี
ปั่นสามก่อนดีกว่า
สวยหมดกำลังนะหมดกำลังนะ
เหมือนจะมาว่ะแยกได้ปะ
ปั่นอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนกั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 น
ซ้ายบนอะ ซ้ายบน
อ่ะซ้ายบนใช่ป่ะเดี๋ยวฉีกไปกลางให้
ปั่นไปเลยเดี๋ยวผมแยกปั่นไปเสร็จเลย
ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน กูไม่มีสายยางนะหมดกำลัง
เฮ้ยเฮีย
เดี๋ยวปั่นซ้ายล่างให้
ตายนะไม่มีหมดกำลัง
เดี๋ยวเพิ่งตายอยู่วะ กูเปิดก่อนดีกว่าวะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
กูเปิดก่อนดีกว่าตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้วโซโหล้มไว้
โอ้โหเจอกูไอ้เหี้ยหมดกำลังไอ้สัตว์
แบบแดง
เล่นไม้แผ่นเดียวนะ อุ้ยแหลกเอ้ยแหลกอะไร
ไม่เจอกลัวเนี่ย เฮีย
ไม่เจอหรอกเบนซ์เขาเดินไปเครื่องมีรูน เดินไปเครื่องไอ้โต น่าจะซ้ำกูนะ
กลับแล้วกลับแล้ว ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยพี่เอก
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวมึง
เออ ยังไม่ได้เปิดกล่องเลย
เออเดี๋ยวปั่นให้ เครื่องเคียวกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
50แยกปั่นดีกว่าพี่
เออพี่ปั่นอยู่กับไอ้โต
ดูเรื่อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปหานะไปหาสองคนนะ
กลับมาโตกลับมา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 
ตัวเขาตามพี่เอกอะ
ตามพี่เอกตามพี่เอก
ไม่ซ้ำ
ครับผม
ไอ้เบนซ์มึงต้องหารูนเขาพยายามจะปวดรูนเว้ย
อืมหาไม่เจอเลย
ปั่นเครื่องไม่ได้
ซ้ายล่างไม่ใช่ไม่มีรูนอ่ะไม่มีลบไม่มีโทเทมด้วยซ้ำ
กลับไปนะกลับไปไม่ได้นะ
มันจะมาเหรอวะ มานะพี่เอกวิ่งเลยเข้าแมทเทพไปเลย
เข้าให้
พี่เอกเดี๋ยวผมรับให้พี่
เจอแล้ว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 
เดี๋ยวพี่อาจิ
รับให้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 
อยู่ไหนอยู่ไหนรุ่นอยู่ไหน
เออขวาล่างขวาล่างขวาล่างแก่อยู่นะ
สวย
ฉีกให้ฉีกให้ฉีกให้ เอาพี่เอกต่อนะซ้ำ
ฉีกให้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 
ยัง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 กูยังอยู่
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้ปั่นเลย
เราต้องไปเล่น แมททึบหน้าก่อนครับพับเลยไม่ต้องรอ โตเครื่องมือเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ววิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยโตโตไปรับโตไปรับไปรับไปรับ
ก็ผมนอนแทนเลยป่ะเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่มันไม่ต้องมึงบล็อกให้กูทีหนึ่งเบนซ์กูมาเบนซ์จีไปล่างเบนซ์
ไม่ต้อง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 
ไหนวะมาไหนวะ
เนี่ยมาไอ้เหี้ยเบนซ์อยู่นี่กูต้องฉีก
โทเทมอยู่ตรงนี้
แล้วก็ฉีกแล้วกูไม่มีไม้
โตมาล่าง
นี่เทมอยู่นี่เทมไฟอยู่นี่
เราต้องชงนมอ่ะ แต่เขาเก็บบัตรลัดตีกูได้รอบเนี้ย
เฮ้ยต่อต่อหิวพี่ดิหิวพี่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 
ที่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยอันนี้น่าจะหายแล้วมั้ง
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
ขวาล่าง
หายยัง
หายแล้ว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 
ผมมีเทรดเลือด
ไหวปะพี่เอกไหวปะ
เก็บบัตรลัดตีกูนะ ฉีกได้กูฉีกได้กูฉีกได้ตีฉีกไป
มาแล้วฉีกมาแล้วเล่นเลยบนอ่ะอยู่ไหนวะอยู่ไหนกันวะ
วินืดกูกำลังอยู่แมสไม้แผ่นเมื่อกี้
ล่าง ขวาล่างอ่ะขวาล่างขวาล่าง
มาแล้วมาแล้ว
กูฉีกเข้ากลางนะ ทื่อไม้ไว
อยู่ขวาล่างกันสามคนอ่ะ
ผมมาพี่ผมมาพี่วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
เกี่ยวโอ้โหหนืดว่ะ
ออกซ้ายมาได้ปะออกซ้ายมาได้ปะ
ได้ สวย พี่เข้าแมทเทพเคียว
เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ทางก่อน
ลงคิวคิวก่อนได้ปะลงก่อนลงก่อนลงก่อนลงคิวคิวก่อน
โอ้กูไม่น่างกไม้เลย ไว้
เดี๋ยวให้เคยบล็อก
ไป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 
ย้อนมาสายล่างเคียว
รู้เรื่องรู้เรื่องเห็นอยู่
เคียวไปแล้ว
ไม้ไม่มีว่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้โหโล่งจัดพอแมปนะไม่เอาลงเบ็ดไม่ให้เอาลงเบ็ดเมน
โอ้โหไม่ทันว่ะ
ไม่ได้ละไปก่อนไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาลงเบสเมนแน่เลย
ไม่ได้หรอกถ้า
ต้องลงบอล
basement block อะถ้า basement block คนหนึ่งกูว่าหลุดแล้วอะ
ถ้าบล็อก
basement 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 เดี๋ยว
ไม้
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วฉีกเลย
ไม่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 
ต่ออยู่ต่อ
ไปปั่นก่อนเลยไปปั่นก่อนไปปั่นไปปั่นก่อนไปปั่นคนหนึ่งให้ไปปั่นสองคนเลย
ไม่ไม่ไม่ ผมรอให้ผมรอ
ให้ตัวรอช่วยกูไอ้ตัวเมนมันแลกเลือดอยู่แล้ว
ผมรอได้นะพี่มันจะเห็นโต
ให้เกี่ยวก็ได้
เฮ้ยชี้เห็นกูไอ้สัตว์
ไอตัวไปรอช่วยเลยเดี๋ยวกูปั่นเอง
เกี่ยวมึงอ้อมซ้ายมา เกียวอย่าวิ่งไอโตอย่าวิ่ง เห็นมึงแล้วน่ะไอ้เหี้ย
เออ ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดกล่องนะเปิดไปกล่องเดียวเองนะ
พี่อันนี้ผมจะปะ
ช่วยได้
เกียวเอาเลยก็ได้นะพี่มีลุกพี่มีแทงอ่ะเล่นบ้านฟ้าพังไม้บ้านฟ้าแล้วช่วยพี่ได้นะเอาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เขาอยู่ข้างนอก พี่เว้นมาปะ
ไม่ได้ไปอ่ะ
ต้องมานะ
ได้ได้ไม่ต้องปั่นไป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 
อ่า
พี่เอ็นปั่นไหน
ไอ้เบนซ์มึงต้องมา
ขวาบนเอ้ยไม่ใช่เออขวาบน
ไม่มาช่วยไม่ได้
เฮ้ย ผมเอานะผมเอานะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย พี่มีลุกพี่มีแทงอยู่แล้วอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องแต่ผมบอกอีกทีหนึ่ง
ไหน
เอาผมนะผมนะพี่อยากฉีกไปฉีกไปก่อนฉีกไปก่อน
สวยสวยแล้วสวยฉีกแล้วฉีกแล้วเดี๋ยวฉีกไปหาเบนซ์
ล้มนะล้มนะ
ตีอยู่ไหนขวาบนใช่ปะ
ขวาบนขวาบนสองคนเลย
ทิ้ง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  เสร็จปะ
น่าจะมานะพี่เอก
เสร็จปะเสร็จ
เครื่อง
ไม่
ปะไป
ไม่เสร็จ
เสร็จหรอก
เออไปนะไปนะไปที่อยู่สามคนนะ
ไอ้โตฉีกเด้ไอ้โตฉีกไปโตฉีกไปกูมีลุกอยู่แล้วโตฉีกไป กูมีลุกอยู่แล้วกูมีลุกอยู่แล้วกูมีลุกอยู่แล้วไม่เป็นไรกูมีลุกกูมีลุก โตฉีกไปเอาฉีกไปเอาเคียวขึ้น
ตัวไปแตะเคียวเลย
เอ้ยเออโตมาโตมาโต
ลูกทันมันอ่ะ
ฐาน ขอรอหมดขอรอหมด
มันมีเครื่องตรง
จะให้บล็อกเปล่าพี่เอก
ขวาล่าง
มาดิเบนซ์มึงต้องวิ่งมา จะหมดแล้วทางหลัง
พี่เขียวผมเสร็จได้ปะ
เบนซ์พี่มาบล็อก
ไม่มาตีผม เล่นเลยพี่เอกต้องเล่นแล้ว
กูไปไม่ได้กูฉีกไม่ได้แล้ว
ไปบนดิไปบนไม่ได้เหรอ
กูฉีกมาบนแล้วไม้มันไม่มีแล้วบนอ่ะ มึงเอาเครื่องเสร็จมึงเอาเครื่องมึงเอาเสร็จเบนซ์
เดี๋ยวผมไปเทรดพี่เดี๋ยวผมไปเทรด
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูไปไม่ได้แล้วโตกูอยู่ขอบแมปแล้ว
ไม่ได้แตะต่อผมไม่ได้แตะผมไม่ได้แตะ
อยู่บนเลยใช่ปะ LT หรอ
เออไม่ทัน ไอ้เบนซ์น่ะแตะได้อยู่เครื่องนั้นอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคียวปัดเครื่องล่างเลย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ขวาล่าง
เบนซ์กูว่าเขากลับไปหามึงว่ะมึงต้องวิ่งฉีกไปเลยแล้วให้ตัวแอบไว้อย่าวิ่งให้เขาเห็นรอยเท้า ไปเบนซ์ไปหามึงไปหามึง มึงฉีกไปล่างเลยแล้วค่อยให้ตัวมาปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วเสร็จอยู่แล้วเครื่องนี้เครื่องนึงอ่ะ
เอาไปทืบเครื่องเขาไปทืบเครื่อง
เออมึงฉีกยังไงเขาก็เดิน
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้
ยังไงเขาก็เดินตามมึง
มองให้มองให้มองให้ก่อนมองให้ก่อนมองให้ก่อน เพื่อนฉีกขึ้นซ้ายพี่เหมือนจะมาเหมือนจะมา โตไปได้ปะ
ได้ได้
เรียกกล่องอยู่ไหน
กลับมาโต
ไปกลับไปกลับไปกลับไป
มึงฟังเสียงหัวใจเดี๋ยวมึงฝืนอีกแล้วไอ้เหี้ยไม้มันไม่มีตรงนี้มึงอย่าฝืนดิ มึงฝืนทำไมอ่ะ
พี่เว้นมาขวาล่างพี่
เขาห่วงเครื่องนี้ก็ปล่อยเขาไปดิสองคนไปฮิวกันก็จบแล้วเดี๋ยวถ้ามึงไม่เจ็บก็จบแล้ว
ไปก่อนก็ได้ไอโตไอโตไอโตไปเดิน
แล้วมึงลากมาเนี่ยแล้วน่าจะเจอเขียวด้วย
ล้มปะเนี่ย
ไม่ล้มไม่ล้มยังไม่ล้มหรอก
แย่แล้ว
save ไม่ต้องรอ save เออกลับไปเล่นแมททึบนู้นน่ะ
ขวาล่าง
เรื่องอะไรวะ
มึงไปฝืนน่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคอยู่โอเค
ไม่น่ามันไม่ใช่มันไม่น่าฝืนมันก็รู้ว่าเสียงหัวใจมาแทนที่
เบนอยู่ไหนนะพี่
หมดแล้วมึงออกซ้ายออกขวาไม้ก็ไม่มีแล้ว
อยู่ซ้ายบนเออซ้ายบนซ้ายบนอยู่ไหน
ซ้ายบนเหรออยู่ขวาล่างจะเสร็จแล้วเครื่องผมอะ
พี่กำลังไปแตะเครื่อง
พี่อะไรพี่อะไรพี่อะไร
ไม่ได้ปั่นไม่ได้ปั่นพี่มาเปิดกล่อง ไอโตทำไมไอโตไปล้มตรงเครื่องจะเสร็จวะ
มันไม่มีที่ไป
มันพลาดไปตั้งแต่นั่งฝืนปั่นแล้วไอ้เหี้ย
เอาข้าวไว้ให้เอาข้าวไว้ให้นะพี่เบนกลับมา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 เข้ามาในบ้านฟ้า
ฝืนไม่ได้ เคียวไปติดเครื่องเลยก็ได้นะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันรู้ว่าอยู่ตรงนี้กันอะ
เจอเบนซ์เจอเบนซ์เจอเบนซ์เคียวเจอเบนซ์
ไม่ได้อ่ะกูว่ากูลงไปเปิดกล่องดีกว่าวะ ไม่น่าไล่หรอก
เจอเบนซ์เจอเบนซ์ไล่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 ยาวไล่ยาว
จะไปแบบ
น่าจะไปหาเคียวป่ะเบนซ์ตรงนี้ไม่มีไม้กลับไปหาเคียว
เอากลับเอากลับเอากลับ
พี่เอ็นได้เปิดกล่องไหมพี่หลุมอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงขวาขวากลางออกล่างได้หน่อยอะ
อืม กล่องมันอยู่ใต้ดินนะดิ
เออมึงไว้เปิดเลยมึงไว้เปิดเลย เคียวไอ้เบนซ์เปิดอยู่เบนซ์บ้านฟ้านะ
ดูเรื่องดูเรื่องได้กล่องปะได้กล่องทิ้งไว้หน่อย
จัดทัวร์หน่อยคร
เสือกเปิดเจอแต่แมปักับไฟฉายไอ้เหี้ย
บจนเอ็ก
ขึ้นมาได้ข้างบนได้ปะอยู่ข้างบนอะ ฮิวก่อน
ถ้ากล่องนี้ไม่ได้กุญแจโอกาสตายสี่มีครับ
ไอโตไม่น่าไปลงตรงนั้นเลยเครื่องนั้นจะเสร็จด้วย ไม่ได้
ไม่มีด้วย ไป
ขึ้นมาได้ปะขึ้นมาได้ปะขึ้นมาได้ปะ
ขึ้นไปฮิว
ขึ้นมาละขึ้นมาละ
ขึ้นไปฮิวแล้ววิ่งสองอ่ะต้องอัดสองอ่ะ
ฮิวไม่ทันหรอกพี่เอกฮิวเสียสองคนไม่น่าทันนะ
ก็
99ไว้ก่อน99ไว้ก่อน99 ไว้ก่อน
ต้อง ล้มคนหนึ่งอ่ะ
99ไว้ก่อน99ไว้ก่อน แต่ฮิวเสร็จนะเดี๋ยวเขารู้
ไม่ไปเลยไปเลยเคียวไม่งั้นถ้าฮิวเสียสองคนไม่ทันนะต้องไปเลยให้เบนซ์ล้มอ่ะแล้วเคียวช่วยหรือว่าต้องคนนึงอ่ะเบนซ์ออกซ้ายไปไอ้เบนซ์ออกขวาไปออกไปเลยเบนซ์มึงออกไปเลยมึงออกไปเลยให้เคียววิ่งตรงยังไงก็ต้องเอาลงจากเสาให้ได้อ่ะ ไอ้ตัวมีแทงหลังอยู่ นั่นแหละเบนซ์มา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 เลย เออแค่นั้นแหละ
ไปเลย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 บอกให้ไปเลยไปเลย
ไปมึงออกไปฉีกไปก่อนเลยไอโต
เข้าบ้านฟ้าไปเข้าบ้านฟ้าเข้าบ้านฟ้าไปเข้าบ้านฟ้าไป
ไปฮิวกันก่อนเลยสองคนน่ะ
พี่ไปโดนเฟสแรก
เขาไล่แน่
ยาวเลยยาวๆเลย
เขาไล่แน่ฉีกถ้าเขาไปก็ฉีกคนละฝั่งแค่นั้นแหละ
มาแล้ว
มา
มาวะ
ไปคนละฝั่งเลยไอโตออกไปซ้ายล่างเลยมึงวิ่งไปซ้ายล่างเลย น่าจะตายเบนซ์ ตายไปเบนซ์ไม่มีไม้โตมึงต้องวิ่งมาช่วย
ไม่มีไม้แล้ว ไอโตเล่นพลาดจัด
เออไอ้เหี้ยมันไปฝืนอ่ะไปฝืนแบบไก่กามากอ่ะบอกให้ไอ้เหี้ยแทนที่จะวิ่งฉีกออกไปไปนั่งปั่นจนเสียงหัวใจออกมาใกล้ถึงจะลุก
กูบอกเลย
โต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 ช่วยพี่แล้วฉีกนะช่วยพี่แล้วฉีกช่วยพี่แล้วฉีกไปเลยไปเลยฉีกไปเลยฉีกฉีกกลับหลังไปกลับหลังไป
ไปโดนตีฟรีทีนึง คือมันไม่น่าฝืนอ่ะ
พี่เอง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 พี่เคลียร์เองตรงเนี้ย
ตรงนั้นไม่มีไม้นะเกียร์โตมก็มาช่วย
ไปหาเคียว
ไม่เป็นไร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 
ไม่
เอา
โตโตฉีกไปออกขวาไปออกขวาไปออกขวาไปออก
เจอ โตเจอโต
ไอโตตายแล้ว
ขวาไปนู่นเลย
เขาโซนคนเดียวแล้ว
ช่วยได้แต่กูไม่มีแทงหลังอยู่ดี
ไอโตมาช่วย ไอเบนซ์มันมาช่วยแล้ว
พี่เบนไปปั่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 นเล่นให้เล่นให้
เขาน่าจะไล่พี่อ่ะ
น่าจะไล่เคียวนะ เคียวก็ตู้ดึงเวลาได้นะ เออ
โอ้เครื่องจะหมดแล้วไอ้แค่ โตแม่งไม่น่ามาตรงนี้เลยไม่น่าล้มตรงนี้เลยเครื่องนี้มัน90มัน90กว่าแล้วอะ
ใช่ ถ้ามันไม่ฝืนนะเสร็จไปแล้วป่ะเนี้ยนิดเดียวเองมันพลาดนิดเดียวนั่นแหละแค่นั้นแหละ แม่งก่อนเลยเดี๋ยวไม่ได้ใช้
ปั่นได้ปะปั่น
เคียวล้มนะ
เดี๋ยวไปลบไกลๆให้
60 แล้ว
ไกลๆเลยไกลๆเลยไกลๆเลย
60 60 70 70
เคียวมันล้มไกลมากอ่ะ สวย สวยเคียวอยู่ในตู้เขาจกเออได้เสียเวลาหน่อย
ต้องรอดหนึ่งอ่ะเกมเนี้ย
รอดโอกาสรอดมีเสร็จไปเลยไอ้ตรงวิ่งไปรอช่วยเคียวเบนซ์ไปเปิดขวาบนเลย
จะเสร็จป่ะเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ ไปเปิดล่อให้เปิดล่อ
ไอโตรอไอโตรอช่วย
เออนั่นแหละเขาต้องเลือกคนคนนึงอ่ะยัง
กูยังไม่โดนแขวนไอ้กูโดนแขวน
เขาต้องเลือกคนในตัววิ่งไปช่วย วิ่งมาหาเบนซ์มาหาเบนซ์มาหาเบนซ์
โตโตวิ่งอัดเลยโตวิ่งอัดเลยวิ่งอัดเลย
แค่นั้นแหละ เขาเดินกลับมาก็วิ่งลงล่างแค่นั้นแหละ
กลับนะกลับนะกลับนะ พี่เบนมาเปิดมาเปิดมาเปิดต่อเปิดต่อตรงนี้เลย
เบนซ์เปิดเลยเบนซ์มึงเปิดเลย
โอ้โหเปิดเลยเปิดเลยเปิดไปเลย
มึงก็ รอฮิวอ่ะถ้าเขาไล่มึงอ่ะแค่นั้นเอง
โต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 ไปขวาล่างไปขวาล่างวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งขวาล่างเลยไปขวาล่างเลย
ไอ้เบนซ์เปิด
มันจะมีแมสทึบอยู่อ่ะแล้วก็ตรงไปจะมีแมสหิน
เสร็จประตูเสร็จ
มีหลุมตรงนั้น เปิดเลยเปิดเสร็จออกไปเลย โตวิ่งไปขวาล่าง แมสหินนะ
ได้ได้
มันรู้ไอ้มันโดนแขวนอยู่ไม่ทันออกเลยรอดหนึ่ง
มีหลุมอยู่
มีหลุมอยู่ไหมเหรอ
มีหลุมอยู่มีหลุมอยู่โตไป
ไม่ทันเขาเดินมาหลุม ซ้าย ทันว่ะเฮีย
รอบสองปะ
รอดสอง
สวย
รอบนี้มาคู่แต้ม killer